ใครที่เป็นแผลในกระเพาะกินยาเพื่อรักษาแผลและมีอาการแน่นท้องชาตามมือตามเท้ามึนหัวเพลียลืมง่ายมีผื่นแพ้ขึ้นตามตัวหรือเป็นภูมิแพ้ง่ายรวมถึงตัวเหลืองตาเหลืองให้หยุดกินยาก่อนนะครับเพราะคุณอาจกินยาเกินขนาดและเสี่ยงเป็นตับอักเสบได้นะอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับในท้ายคลิปจะมีวิธีรักษาแผลในกระเพาะอาหารโดยไม่ต้องใช้ยาใช้แค่สมุนไพรพื้นบ้านเราเนี่ยแหละครับสวัสดีครับผม Chef Ex จากร้าน KYODAi คิมุจิครับมีพี่ๆหลายท่านเลยครับที่มีอาการเป็นแผลในกระเพาะอาหารและมาปรึกษาว่ากินยารักษาแผลมาเป็นปีเลยก็ยังไม่หายสักทีแถมเป็นหนักขึ้นอีกเริ่มอ่อนเพลียท้องผูกนอนหลับยากแถมท้องยังบวมอีกพอดูยาแต่ละคนที่กินเข้าไปก็เลยเข้าใจครับว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปอ่ะมันไม่ได้รักษาแผลในกระเพาะครับแต่มันคือยาที่เข้าไปลดการหลั่งกรดครับยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่ม proton pump inhibitor ถ้าตามท้องตลาดบ้านเราก็จะมีตัวยาอย่างเช่นโอเมพราโซลเอโซเมพราโซลแลนโซพราโซลเด็กซ์แลนโซพราโซลเพปโทพราโซลราเบพราโซลแนะนำให้ save คลิปนี้ไว้แล้วเอาไปเทียบกับส่วนผสมยาที่คุณกินอยู่ดูนะครับซึ่งยากลุ่มนี้เขาจะบังคับลดการหลั่งกรดออกมาจุดประสงค์ที่หมอให้กินน่ะคือเพื่อลดความทรมานครับแต่ความสำคัญคือเราต้องปรับพฤติกรรมทั้งการกินการนอนและความเครียดเพื่อรักษาแผลในกระเพาะด้วยหลายคนมักคิดว่ายาตัวนี้คือยารักษาแผลก็เลยกินแต่ยาอย่างเดียวแต่ไม่ปรับพฤติกรรมเลยจนกินต่อเนื่องมายาวนานบางคนซื้อยากินเองกินต่อเนื่องมานานเป็นปีเลยทั้งที่ยากลุ่มนี้ไม่ควรกินเกินสองเดือนเพราะปัญหาหลักๆคือยาพวกนี้มันเป็นสารพิษไปสะสมในตับครับทำให้ตับมีปัญหาย่อยอาหารไม่ดีขับสารพิษออกไม่ได้พอย่อยอาหารไม่ดีก็ได้รับสารอาหารไม่พอก็เพลียง่ายและการที่น้ำกรดหลั่งลดลงอ่ะทำให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมแคลเซียมเหล็กและวิตามิน บี สิบสอง ทำให้มีอาการมือชาเท้าชาเกล็ดเลือดต่ำร่างกายร้อนกระดูกพรุนง่ายและทำให้ความดันสูงเข้าไปอีกและพอตับทำงานไม่ดีก็ย่อยอาหารได้ไม่ดีท้องก็ยิ่งอืดง่ายยิ่งทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุลเชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายง่ายทำให้มีผื่นคันมีการอักเสบหรือมีอาการแพ้ง่ายหรือที่เขาเรียกว่าภูมิตกนั่นเองดังนั้นหากใครที่อยากกินยาก็กินได้ไม่ผิดนะครับแต่ควรต้องปรับพฤติกรรมเพิ่มเข้าไปด้วยต้องกินอาหารให้เป็นเวลาและลดปริมาณอาหารลงลดความเครียดหรือความเร่งรีบซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้น้ำกรดหลั่งไม่เป็นเวลาทางที่ดีถ้าอยากจะใช้ยารักษาจริงๆควรปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากรักษาแผลในกระเพาะโดยไม่ต้องใช้ยาเราจะทำยังไงได้บ้างผมมีวิธีรักษาด้วยธรรมชาติมาแนะนำครับอย่างตัวที่เด็ดเลยที่ช่วยรักษาแผลในกระเพาะได้และที่หลายคนนิยมกันก็คือการใช้กล้วยดิบครับอาจจะเป็นแบบสดหรือแบบผงก็ได้กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงทั้งสามมื้อกล้วยดิบสดกินแค่ครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและจิ้มกับน้ำผึ้งจะได้กินง่ายและไม่มียางติดฟันหรือถ้ากินแบบผงก็ใช้ผงชงในน้ำอุ่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชาและดื่มก่อนอาหารแต่ข้อเสียของกล้วยดิบก็คือความฝาดในกล้วยดิบนี่แหละมีฤทธิ์ทำให้ท้องผูกครับกินติดต่อกันนานๆก็ไม่ค่อยดีเลยมีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากและผมอยากแนะนำก็คือว่านหางจระเข้ครับปอกกินสดๆได้เลยกินก่อนอาหารครั้งละหนึ่งหรือสองชิ้นหรือถ้าไม่สะดวกทุกวันนี้ก็จะมีเป็นแบบน้ำว่านหางจระเข้จะกินแบบอย่างนั้นแทนก็ได้แต่ควรกินแบบที่ไม่มีน้ำตาลนะในส่วนของหลังอาหารให้ดื่มน้ำต้มใบกะเพรากับกรานพลูครับวิธีทำก็ง่ายมากเลยให้เอาใบกะเพรามาร้อยกรัมทั้งก้านและใบเลยนะล้างให้สะอาดแล้วก็โยนเข้าหม้อต้มได้เลยต้มในน้ำสองลิตรใส่กานพลูเข้าไปแปดถึงสิบ ก้าน ต้มด้วยไฟกลาง ยี่สิบ นาที แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ ดื่มหลังอาหารมื้อละแก้ว จะช่วยฟื้นฟูระบบการย่อย และกานพลูจะช่วยฆ่าเชื้อในกระเพาะ แถมกระตุ้นการสร้างเมือกเคลือบในกระเพาะด้วย ถ้ากินไม่หมดก็กรอกใส่ขวดแช่เย็นเก็บไว้กินมื้อต่อไปได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นก็คือ ควรทานอาหารที่มีโปรไบโอติกเข้าไปด้วยนะครับ เพราะแผลในกระเพาะอาหารส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากเชื้อ เอช ไพโลไร ซึ่งการฆ่าเชื้อพวกนี้หมอมักจะจ่ายเป็นยาฆ่าเชื้อมาให้ แต่การกินยาฆ่าเชื้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ การเติมอาหารที่มีโปรไบโอติกเข้าไปจะช่วยไปยับยั้งเชื้อพวกนี้ไม่ให้เจริญเติบโตได้ครับ แต่ถ้าเกิดเรากินพวกอาหารที่มีโปรไบโอติกอย่างพวกของหมักดองกิมจิ หรือจะกินเป็น apple cider หรือคอมบูชา ก็อาจจะแสบท้องและระคายเคืองแผลได้ ก็ลองเปลี่ยนมากินเป็นถั่วเน่า นัตโตะ มิโซะ หรือถ้ากินยาคูแล้วไม่แสบท้องมากก็กินยาคูก็ได้ครับ หากหาไม่ได้จริงๆ ก็กินโปรไบโอติกในรูปแบบผงก็ได้ครับสำหรับใครที่เริ่มกินยาลดกรดแล้ว หรือกินยาลดกรดมาเป็นเวลานาน ก็ต้องบำรุงตับและขับพิษออกจากตับด้วยนะครับ สมุนไพรบ้านเราที่ขับพิษตับมีเยอะมากเลย ทั้งย่านาง บอระเพ็ด มะระขี้นก ขี้เหล็ก ลูกใต้ใบ จะทานแหนมในมื้ออาหาร จะทานเป็นชา หรือจะหาแบบแคปซูลมาทานก็ได้ครับ แต่สรุปวิธีการรักษาแผลในกระเพาะอาหารโดยไม่ใช้ยาก็คือ หนึ่ง กินอาหารให้เป็นเวลาอย่าอดอาหาร สอง พักผ่อนให้เพียงพอ สาม หลีกเลี่ยงความเครียด หรือถ้าเครียดก็ต้องหาวิธีเอาออกด้วยนะ สี่ กินกล้วยดิบหรือว่านหางจระเข้ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ห้า กินน้ำต้มใบกระเพรากับกานพลูหลังอาหาร หนึ่ง แก้ว หก กินอาหารที่มีโปรไบโอติกเป็นประจำ เจ็ด หมั่นบำรุงตับและขับสารพิษออกจากตับด้วยสมุนไพรที่มีรสขม ถ้าทำตามนี้ผมมั่นใจว่าแผลในกระเพาะอาหารของคุณจะหายได้ภายใน สอง เดือนครับ